อืม
เอาแน่นะเพราะว่าทั้งฝั่งนายกเอง
เอาแน่
แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศเองนะ ก็ยอมรับแล้วว่าจะมีการลงนาม
อืม ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ใช้ความข้อตกลงสันติภาพใช่ไหมพี่เล็ก
ใช้ประกาศความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
ก็คือใช้กัวลาลัมเปอร์ Declaration นั่นแหละเออ
หรอ
แต่ว่า
คือโทนคือเป็นประกาศการฟื้นฟูความสัมพันธ์ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
อ่า
เออก็คือเหมือนเหมือนเขาน่าจะแบบเป็นหลวมๆไว้ก่อนเป็นหลวมๆว่าเออมาแสดงเจตจำนงของการที่จะหันหน้ามาเจรจาและอ่าแก้ปัญหาแล้วก็นำไปสู่การปรับปรุง
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าทูต
อืม
ท่านอ่าท่านศรีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศใช้คำว่า
ค่ะ
ปรับปรุงและฟื้นฟู ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อะไรนะแบบ restoration เออโอ้โหแบบโอ้โหมันคือมันต้องใช้คำนี้จริงๆ
Restoration
เพราะความสัมพันธ์มันเสียหายมากถึงขั้นส่งทูตกลับใช่ไหมมันก็แต่ถามว่ามีใครดีใจไหม
ไม่มี
ไม่มีใคร พี่ดูในโซเชียลนะ ไม่มีใครแบบอู้ยดีใจจังเลยจะได้ยุติสงครามกับเขมรแล้ว มีแต่คนด่า มีแต่คนบอกว่าไม่เอาฉันไม่อยาก ฉันยังไม่อยากจะคืนดีกับกับเขมร ขนาดเมื่อวานเนี้ยพี่ลงพื้นที่ที่ศรีสะเกษเนี่ย
ค่ะ อ่า
ก็คุยกับชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่าเขมรเนี่ย มันจะทำตามเหรอเซ็นไปก็รู้นิสัยมันอยู่
ใช่ เออ
ผมเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเขาเรียกว่าอะไรสั่งสอนมา
เออ
ว่าอย่าไปเชื่อใจเขมร
เชื่อ
เออเดี๋ยวยิ่งมาเห็นชัดเจนก็ยิ่งในครั้งเนี้ย เออเขาบอกว่าชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยยังมีความรู้สึกเหมือนกันว่า ก็อยากจะให้จบ คือถ้ารบกันอีกครั้งก็แบบเอาให้จบแบบสิ้นสิ้นแบบให้เขมรไม่กล้าที่จะ
จบ สิ้นฤทธิ์สิ้นฤทธิ์
ใช่ประมาณนั้นแหละสิ้นการเป็นปฏิปักษ์หรือภัยคุกคามกับประเทศไทย
อืม
ขนาดว่านี่คือคนที่เขาได้รับผลกระทบนะ ต้องวิ่งลงหลุมอะไรต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ก็ยังไม่ดีใจเลยที่ว่าจะประกาศฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา
เออ จริง จริงเนี่ยในโซเชียลมีเดียพี่ดูแล้วยังไม่มีใคร เออ ไม่ไม่ไม่เห็นมีใครออกมาเม้นเลยว่า เออ ดีจะได้เลิกรบกันสักทีเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยเห็น
แล้วทำไมเขาถึงเดินไปแนวนี้
คือพี่ว่าทั้งหมดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าถูกกดดันโดยสหรัฐ
ค่ะ โอ้โห
แต่คือแต่แต่ทั้งหมดเนี้ยพี่ว่านะคือมันตั้งแต่การหยุดยิงครั้งแรกแล้วตอนที่เรารบกันอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็รบกันอยู่สี่คืนห้าวันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ๆเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเอ่อทางฮุนมาเน็ตเนี่ย คืออันนี้ข่าวตรงกันนะว่าเขาเป็นคนประสานไปทางอันวา อันวาแล้วก็คุยกับทางสหรัฐเองว่าต้องการหยุดยิงคือระดับของการให้หยุดยิงเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เป็นระดับสองประเทศ
อืม อืม
ตอนปีห้าสี่เนี่ย ตอนที่รบกันเนี่ยฮุนมาเน็ตติดต่อมาทางตอนนั้นบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เป็นผบทบ
อือฮึ
ก็ให้เจรจา อันนั้นคือเป็นเป็นทวิภาคีเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็นัดเจอเจรจาแล้วก็ยุติศึกแต่ครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าฮุนมาเน็ตเขาไม่ได้ใช้วิธีการทวิภาคี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถามว่าทวิภาคีมันก็ได้แต่พี่อะตังหงิดตังหงิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเขาต้องการจะทำเรื่องนี้ให้ยกระดับ
อืม อืม เป็น regional
ใช่ก็เนี่ย
เป็นภูมิภาคอืม
แล้วตอนนี้มันกำลังไม่ใช่แค่ regional แล้วมันจะเป็น
อืม
global
global
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าพอคุณจะให้ลงนาม ลากทั้งสหรัฐนะก็คือตั้งแต่ไอ้ลงนามที่ตอนนั้นคุณภูมิธรรมเป็นรักษาการเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไปลงนามตอนนั้นก็มี
ข้อตกลงหยุดยิง
ใช่ตอนนั้นก็มีสหรัฐกับมาเลเซียนี่แหละเป็นตัวประสาน
อืม อืม
พอมาครั้งนี้เนี่ยยิ่งหนักกว่าเดิมมาถึงโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
ถามว่าถ้าโดนอ่ะพี่อันเนี้ยพี่อ่าทางผู้ใหญ่ในทบเล่าให้ฟังว่าทางสหรัฐเนี่ยแบบ
ค่ะ
strong recommend มาเลยนะว่าเราต้องทำตามไม่รู้จริงๆไม่ได้เรียก
อืม
recommend ด้วยซ้ำอย่างเงี้ย force แบบคือว่าเป็นการแบบ
ขู่
ขู่มาเลย
ยื่นคำขาด
ใช่เหมือนกับบอกว่าเราต้องลงนามในสันติภาพและห่วงของการเนี้ยอย่าให้มีการสู้รบต้องไม่มีการยิงอ่ะ
แล้วคืออืม แล้วอเมริกาก็จะได้ซีน
ใช่
แล้วอเมริกาบอกว่าต้องไม่ให้มีจีนอยู่ในซีนนี้ด้วย
เออ
อ่านั่นคือการได้ประโยชน์ของจีน ไอ้ของของอเมริกาในในความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา
ใช่ของสะใช่
ซึ่งตอนนี้กลายเป็นกลายเป็นประเด็นระดับภูมิภาคแล้ว ไม่ใช่แค่ทวิภาคีอืม
ใช่ ใช่แล้วตัวแล้วพอโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะมันก็ดูเป็นระดับโอ้โห
อืม
international แล้วใช่ไหมแล้วก็แน่นอนอันวาอิบราฮิมในฐานะประธานอาเซียนก็อยากจะได้ซีนเหมือนกันในฐานะที่เขาเป็นประธานอาเซียนอยู่เขามีบทบาทสำคัญในการทำให้ไทยกับกัมพูชาได้มาสันติภาพกัน
อืม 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 ใช้คำว่ากัวลาลัมเปอร์
อ่า
Accord ใช่ไหม
Declaration ซึ่ง
Declaration กัวลาลัมเปอร์ Declaration
ซึ่งซึ่งก็แปลกนะว่าทำไมเขาก็ใช้เพราะว่าพี่ว่าระดับอาจจะมีการต่อรองกันแหละว่าใช้ declaration มันคือประกาศประกาศเนี่ยระดับของอันนี้พี่เข้าใจเองว่าระดับของความระดับข้อกฎหมายต้องถามพวกสายกระทรวงต่างประเทศนะว่าระดับข้อกฎหมายหรือการบีบบังคับหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเบากว่าที่จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม Accord เหรอ
เออหรือแม้แต่อะไร convention อนุสัญญาสนธิสัญญาอะไรเงี้ยพี่ว่ามันน่าจะเป็นระดับล่างๆสุดอะเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะลงนามเลยนะอย่างคุณอนุทินเนี่ยจริงๆแทบจะไม่อยากไปไม่อยากจะจับมือกับคุณมาเน็ตด้วย
อืม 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 อืม
แต่ด้วยความจำเป็น
ที่จะต้องไปจับมือคือมันจะเป็นภาพเลยไหมพี่เล็กถ้าเกิดขึ้นจริงซึ่งมัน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 น่าจะเกิดจริงๆ
นะ อ่า อืมอืม
ลงนามในข้อตกลงอ่า
ประกาศประกาศ
ประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
อ่า
เท่ากับประกาศประกาศจุดจบของนายกอนุทิน
<laughs> ใช่เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะโอเคภาพอ่ะอ่ะอ่ะคุณอนุทินกับอ่านายกคุณมาเนตลงนามกันเสร็จจับมือโดยมีโดนัลด์ทรัมป์อันวายืนแบบหน้าบานอยู่ข้างๆ
เออ เออ อ่า
แต่กลับมาคนที่โดนด่าก็คือคุณอนุทินเออ
ใช่ เออคือเท่ากับการประกาศจุดจบคุณอนุทินสี่เดือนพอแล้วจ้ะ
เออ <laughs> คือแบบ
เอ๊ะ
คือยังไงก็ตามนะแม้ว่าคนไทยจะรู้ว่างานเนี้ยมันเกิดจากการถูกบีบบังคับมาด้วยแต่มันก็มีความมันก็มีมุมมองว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจำเป็นต้องทำตามหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าคือถามว่าถ้าเขาเอาแบบภาษีมาบีบอ่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าสหรัฐเขาไม่ได้มาอยู่กับเราอ่ะใช่ไหมคือไม่ได้มาแบบโหรู้ว่าสิ่งที่เราเจอจากเขมรเนี่ยมัน
ใช่ ค่ะ
มันเป็นยังไงคนไทยกับเกือบทั้งประเทศที่คิดว่าชาตินี้ฉันไม่อยากจะคบค้าสมาคมด้วยอีกแล้ว
อืม อืมอืม
เออก็เนี่ยเหมือนเหมือนลุงที่บ้านเมื่อวานนี้ที่อยู่ที่ชายแดนอ่ะเขาก็บอกเลยว่าเขาก็อยากให้สร้างรั้วแล้วไม่ต้องคบ
ใช่ ใช
คือแม้ว่าเขาจะมีรายได้จากการเรื่องของการเปิดด่านทำการค้าใดๆก็ตามเขาก็บอกเลยว่าปิดไปเลยใครจะค้าขายก็นู่นขายทั้งเครื่องบินขายทางเรืออะไรไปแต่ไม่อยากที่จะต้องแบบมีแบบชายแดนทางบกเลยปิดไปเลยประมาณนั้นื
่ อืม อื ม ใช่อ ม
อ่า
ค่ะ พี่เล็กเนาะ
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะพอลงนามสันติภาพเสร็จอ่ะโอเคมันก็อาจตกลงกันเรื่องซึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยแม่ทัพภาคสองนะคะก็มีการนัดหารือเรื่องของการเตรียมการเรื่องของการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ความขัดแย้งเพื่อเพื่อให้เป็นแบบมีหลักเป็นฐานว่าเอ้ยได้เจอเจรจากันแล้วเพราะว่าวันที่ยี่สิบหกเขาจะลงนามกันที่นู่นใช่ไหมมาเลเซียก็จะได้เหมือนมีแบบความคืบหน้าว่าอ่ะไทยและกัมพูชาได้เริ่มต้นนับหนึ่งในการที่ปฏิบัติตามเรื่องของการข้อตกลงสันติภาพแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า อืม
อ่าเนี่ยแหละก็
ค่ะ เอ่อ ทีนี้ก็คือว่า แต่ว่า คือถ้าเกิดว่าเขมรยอมถอนอาวุธหนัก
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เขมรทำได้ พี่เล็กเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ยังไม่ได้ใช้อาวุธหนัก
ใช่
ใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้คือ อ่า แต่มีลักษณะของการป่วนเล็กป่วนน้อย แล้วก็การ
ใช่
การ การลักลอบ อย่างเช่นวางทุ่นระเบิดหรืออะไรแบบนี้ แต่ประเด็นที่มันสำคัญกว่านั้น
อืม
ซึ่งเดี๋ยวให้พี่เล็กเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะ
อ่า
คือข้อสี่ไงที่วันนั้นเราคุยกันน่ะพี่เล็ก
อ๋อหนองจานหนองยาแก้ว
น้องจานน้องย่าแก้ว
แล้วต้องบอกนะเมื่อคืนนี้กองทัพภาคหนึ่งไม่ใช่เมื่อคืนคือเขาเป็นสรุปเขาเป็นอ่าแถลงประจำวันเนี่ย
อืม อืม
ช่วงค่ำๆเนี่ยกองทัพภาคหนึ่งยืนยันเลยว่าปฏิบัติการเอาคืนหนองยาแก้วกับหนองจานจะต้องมีขึ้น
เกิดมีขึ้น
อ่าคือแต่แต่จะ
อืม
ทำในรูปแบบไหนอันนี้รอดูว่าอ่าเดี๋ยวรอดูว่าการเซ็นลงนามสันติภาพมันจะมีผลที่ทำให้เพราะว่าเขาให้ใช้
อ่า น่า
เจ บี ซี ใช่ไหม เจ บี ซีก็ก็จะมีคณะสำรวจร่วม
ใช่ น่า
มาปักหมุดชั่วคราวอะไรประมาณเนี้ย
อ่า ค่ะ
แต่เดี๋ยวคอยดูเด็กเขมรมันต้องทริกกี้อ่ะมันต้องแบบมีเล่ห์เหลี่ยมเพราะแค่นี้เราก็ถือว่าเข้าเข้าทางเขาเหมือนกัน
เข้าทางเขมร
ใช่เพราะว่าท่านเสร็จเราต้องยืนยันเลยนะเขตประเทศไทยนี่แบบต้องมานั่งปัก
ใช่ มานั่งปักใหม่
เออเหมือนจะชั่วคราวแม้จะชั่วคราวก็ตามอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวรอดูอ่ะเดี๋ยว
อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราได้มาคุยกันนะเรื่องเขมรเต็ม
เมื่อสักครู่ที่ค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นไทยกัมพูชานะคะ
ๆใช่
เนาะ ก็อย่างเรื่องของข้อตกลงที่ประชุม จี บี ซี รอบล่าสุด ตรงข้อสี่ที่เกี่ยวกับเรื่องของหนองจานหนองย่าแก้ว
อืม
ซึ่งในรายละเอียดของ มติ จี บี ซี เนี่ย ก็ไม่ได้มีการเขียนถึงเรื่องของการยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าไปดูไม่ว่าจะเป็นทั้งทางคุณพ่อตระกูลฮุนกับคุณลูกตระกูลฮุนเนี่ย
ใช่ เออ
ก็มีการย้ำเตือนเพราะว่า
อืม
เขาก็ยังยึดมั่น เขา เขาบอกเขายึดมั่นสอง สอง สองเอกสารสองฉบับ คือสนธิสัญญาฝรั่งเศส
อืม <coughs> อืมหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด อ่า
อืม
และอีกหนึ่งอันก็คือว่าเป็น เอ่อ เอ็ม โอ ยู นั่นแหละ แต่ภายใต้
อ่า
เอ็ม โอ ยู เนี่ย ในนั้นเนี่ยมี ที โอ อาร์
อ๋อสองศูนย์
สองห้าสี่เกา
เออ สองพัน้สามใช่ไหม
ใช่
อ่า
สองพันสาม
อ่า
ใน ที โอ อาร์ สองพันสาม นั้น
<coughs>
ข้อหนึ่งเลยเนี่ยระบุชัดเจนว่าเป็นการใช้ คือกระบวนการดังกล่าวเนี่ยใช้ภายใต้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม
เอ่อ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า อ้าว ตกลงแล้วบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้ว ซึ่งเป็นของประเทศไทย
อ่า
ตอนนี้มันกลายเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์
ใช่เฉยเฉยเลยเออ
ไปเรียบร้อยแล้วเฉยเลยเออ
เนี่ยแหละ ประเด็นเนี้ย ตั้งแต่มี อ่า ประจอ่า เจ บี ซี อ่า แถลงข่าว
ค่ะ
แล้วต่อมาบิ๊กเล็ก พลเอกณัฐพลไปประชุม จี บี ซี แล้วก็มีแถลง โอ้โห คนด่าข้อนี้เยอะมากเลย
ค่ะ มาก
ข้อสี่เนี่ย เพราะทุกคนตอบในโซเชียลเนี่ยตอบเหมือนกันว่าตรงนั้นมันเป็นประเทศไทยอยู่แล้ว
ค่ะ ประเทศไทย
ทำไมจะต้องมาปักปัน จะต้องมามีพิธีการอะไรอีกใช่ไหม
อืม ใช่
เนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องค่อนค่อนข้างละเอียดอ่อนนะ ที่แบบ
ใช่
จะจะมาแบบมองข้ามแบบไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็คือการที่ อ่า รัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เดินหน้าประชุม เจ บี ซี และ จี บี ซี เนี่ย ก็คือเท่ากับว่าละทิ้งสิทธิ์ในการยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู
อืม
ที่จริงๆแล้วเนี่ยไทยสามารถที่จะยกเลิกได้เนื่องจากว่าคู่สัญญา อ่ะ แล้วพูดคู่สัญญาก็หมายถึงเขมรเนี่ย
อืม อ่า
ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง
อืม
ซึ่งมันมีอนุสัญญาเวียนนาเนี่ยเปิดทางให้คู่คู่สัญญาเนี่ยสามารถที่จะยกเลิกได้ในกรณีที่คู่ภาคีเนี่ยไม่ทำตามข้อตกลงปฏิบัติตาม
อืม ปฏิบัติตามอ่า
แต่ว่าการท้วงติงไม่เกิดผล การท้วงติงจากภาคประชาชนไม่เกิดผล โดยรัฐบาลก็เดินหน้าประชุมทั้งรอบ
อ่า
เจ บี ซี จี บี ซี อย่างที่เราเห็นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เคยเราก็เท่ากับว่าเราละทิ้งสิทธิ์ตรงนั้นในการยกเลิก แต่ไม่ใช่ยกเลิกก็คือยกเลิกไปเลย แต่ยกเลิกเท่ากับว่าเราใช้สิทธิ์ในการทบทวน
อืม
ข้อตกลงที่เขมรไม่เคยทำตาม
อ่า
เออ แบบ แบบนั้น แต่กลับกลายเป็นว่ารัฐบาลนี้ไม่ ก็คือเดินหน้า พอเดินหน้าแบบนี้ก็เท่ากับว่าเรายอมรับการกระทำการละเมิดของเขมร
เออ
แบบนั้นน่ะ จนมาถึงจุดที่ว่าจะกำลังจะลงนาม เอ่อ ประกาศความสัมพันธ์กันทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันไม่ได้มี
ใช่
อยู่จริงไง
อ่า
เออ หรือแม้ว่ามีอยู่จริงก็มีเพียงแค่เราเนี่ยยึดมั่นในการเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เอ่อ แต่ว่ากัมพูชาเขาไม่ได้ทำแบบนั้น
อืม
แล้วเขาก็ คือยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ยุทธศาสตร์ของตระกูลฮุนเนี่ย ก็คือพยายามที่จะเอาแผ่นดินไทยได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมพี่เล็กอ่า
ใช่ ก็ก็เห็นเวลาเขาก็ยังเคลมสามปราสาท คือวันนี้โอเคเขายึดปราสาทตาควายได้แล้วก็ตาม
อืม
แต่เรื่องที่เขาฟ้องศาลโลกไว้เรื่องที่เขาไปส่งเรื่องให้
อืม
ยู เอ็นไว้
ยู เอ็นไว้
เรื่องเคลมสามปราสาทกันหนึ่งพื้นที่เนี่ย
เออ
มันยังคงอยู่
มันยังมีอยู่
เพราะฉะนั้นคุณจ้องแผ่นดินเราอยู่อ่ะใช่ไหม
อ่าใช่
คุณจะมาแล้วมันจะมาลื้อฟื้นความสัมพันธ์กันได้ยังไงเนี่ยถึงบอกว่าโอ้โห
ค่ะ
เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะ
ค่ะใช่แล้วก็ถามว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หมายความว่าถ้าเราไปลงนามในประกาศความสัมพันธ์เนี่ย แล้วพื้น พื้นที่ที่ เอ่อ เราได้มา และบางส่วนก็เราก็ยังไม่ได้มา
อืม
จากสงครามห้าวัน
อืม
ตกลงแล้วเนี่ย มันจะต้องเกิดการ
ใช่
ต้องการเกิดการยังไงเกลี่ยกันใหม่หรือยังไง
เนี่ย นี่แหละมันก็จะมีส่วน คือ คือ คือแน่นอนแหละว่าใน
ค่ะ
ในที่พื้นที่ชายแดนเนี่ย มันก็จะมีบางจุดที่เราล้ำเขา
ค่ะ
เรายึดเขาได้แต่
ค่ะ ยึดคืนมาของเราเออ
แต่ใช่ แต่หลายจุดเนี่ย อ่า เขมรก็ล้ำเรา คือ
ค่ะ
คือต่างคนต่างล้ำอ่ะ แล้วก็ คืออันนี้มีกระทรวงการต่างประเทศท่านหนึ่งเขาบอกว่า
ค่ะ
เราอะล้ำ เราอะล้ำเขมรเยอะกว่าเขมรล้ำเรานะ อ่าอันนี้อันนี้
จริงจริงไหม จริงไหม
อันนี้คือเขา อันไม่รู้เขายึดแผนที่อะไรนะ คือแต่ในทางทหารเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะ
<chuckles>
เขาคือในเรื่องของความได้เปรียบด้านยุทธการหรือว่าเรื่องชัยภูมิใดๆเนี่ย
ค่ะ
เราต้องยึดก่อน
ค่ะ
แล้วตรงนั้นมันเป็นพื้น อ่า บางส่วน เราไม่ได้ยึดฝั่งเขมร เราไม่ได้ยึดพื้นที่เขมรแค่ว่าบางจุดมันเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน
ค่ะ อืม
เพราะว่าสำหรับเขมรเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีคำว่าอ้างสิทธิ์อยู่แล้ว เขาตรงไหนทาบทับสองแสนเขาว่าทาบทับปุ๊บเขาบอกของเขาหมด
อืม เขาบอกพื้นแผ่นดินเขมร
ใช่ เขาไม่ได้บอกเลยว่า
อืม
อ๋อ ตรงนี้อ้างสิทธิ์ อ่า แต่เนี่ยเรื่องที่อ่อนไหวเนี่ยก็คือเนี่ย หนึ่ง การที่คุณมาเน็ตโพสต์แบบเนี้ย ถามว่าอยู่ๆไอ้เรื่องหนึ่งต่อสองแสนอ่ะ เขาไม่ได้โพสต์ลอยๆ เราจะเห็นว่า โห ทางรัฐบาลทางอะไรก็ออกมาว่ามันไม่มีไม่มี
ใช่
คือมันไปแทรกอยู่ใน ที โออาร์
ที โออาร์
สองพันสาม นี่แหละ
ค่ะ
เออ คือไม่งั้น คือ คือเรา เราไม่ได้ให้เครดิต อ่า คุณมาเน็ตนะ แต่การที่นายกรัฐมนตรีของประเทศหนึ่งเนี่ย ซึ่งแม้จะเป็นสแกมโบเดียก็เหอะ เขาโพสต์มาในลักษณะนี้ก็แสดงว่าความเข้าใจเขาอะเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเขาก็คิดว่านั่นน่ะเป็นจุดที่ทำให้เขายอม
อืม
ยอมคุยด้วยยอมเจรจาด้วย
ค่ะ
ยอมลงนามด้วย
อืม ใช่แต่ในขณะที่เราบอกว่า
เออ
เฮ้ย ไม่ใช่ เราไม่ได้คุยแบบนั้น
อืม
แต่นั่นคือนายกเขมรโพสต์ อ่านั่นก็หมายความว่าตกลงแล้วคือ
อ่า
ใครหลอกประชาชนของตัวเอง
นั่นน่ะสิ เออ
เออกันแน่
ใช่
ใช่ไหมเออ
เนี่ย ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูเนี่ยที่หนองจานก่อนเลยเนี่ยว่าเขาจะในลักษณะไหน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเป็นทีมสำรวจร่วม
ค่ะ
แล้วก็มาปักหมุดชั่วคราว แม้เขาจะเน้นย้ำ บิ๊กเล็กจะเน้น เน้นย้ำว่าหมุดชั่วคราวเนี่ยยังไม่ใช่เขตเขตแดนนะ
อืม
เออ ก็ตาม แต่ว่าถึงเวลา เอ้า คือตรงนั้นมันประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ต้องมานั่งปักกันใหม่
ปรับกันใหม่
คือ คือโอเค ถ้าในแง่ ในแง่บวกเนี่ย คือโอเค มันจะได้เขมรจะได้ยอมรับแบบอย่างอะไรอย่างเต็มที่ว่าปักกันให้เห็นเลยแต่ถามว่าเขมรเขาก็รู้ว่าถ้าลองปักใหม่อ่ะ
อืม
มันก็เขาอะได้ประโยชน์เออ
อืม ใช่
คือ คือตรงนั้นมันจะไม่ได้แผ่นดินไทย เขาก็จะอ้างว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ใช่
เออ
เอ่อพี่เล็กแล้วพี่เล็กพูดเรื่องไลด้าหน่อย
อืม
ตกลงแล้วคือ เอ่อ ประเทศไทยเนี่ย
อืม
บอกว่าจะใช้เทคโนโลยีเอ่อเข้าไปในการใช้เพื่อ
อืม อ่า
ปักปักใช่ไหมเอ่อก็จะมีคำว่าไลด้า
ใช่ เหมือนทำแผนที่ใหม่เลยอ่ะ
ทำแผนที่ใหม่ใช่
อืม
แต่ว่าก็มีความเข้าใจผิดกันหรือจะเข้าใจยังไงให้มันตรงกับที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วมันจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็คือว่าก็บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดใช้แผนที่ไลด้าเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การปักเนี่ยมันละเอียดหมายถึงว่ามันจะแม่นใช่ไหม
อืม
มันจะแม่นมากขึ้นที่ว่า เอ่อผืนแผ่นดินไทยก็อาจจะยังเราก็จะได้เป็นผืนแผ่นดินไทยอยู่อันนั้นคือการคิดไปว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเออการนั้นคิด
อันนั้นคิดบวก อันนั้นคิดบวก
อันนั้นคิดบวกใช่
แต่ความเป็นจริงแล้วคือเขมรน่ะเขาเขาก็ยังอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเขา
อืม ใช
คือ่คุณจะไรด้าอะไรอะไรก็ตาม ตรงไหนสันปันน้ำ ตรงไหนเป็นเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาพอเอาสองแสนทับปุ๊บ
ใช่
เขาก็ยังจะเอาอยู่ดี
ใช่
แค่เพียงแต่ว่าเออมันแค่ชัดขึ้น
มันละเอียดขึ้น
เออ แต่มันไม่ได้มีผลอะไรกับเขมรเลยพี่ว่าเออ
ก็ก็คืออันเนี้ยคือแผนที่ไลเอ่อการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าไลด้านั้นทำให้มีความละเอียดขึ้นแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดน
อืม อืม
ที่ยังยึดตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ใช่
ที่ระบุอยู่ใน ที โอ อาร์ ที่อยู่ภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามเออ
ใช่ เนี่ยแหละ ความความเข้าใจแบบนี้ถูกแล้ว
อืม
มันไม่ได้แปลว่า
อืม
คืออันนี้เราไปมองจากฝั่งเราไปมองบวกไงว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใช้เทคโนโลยีเนี่ย คุณจะรู้แล้วว่าตรงนี้สันปันน้ำตรงนี้เป็นเขาเป็นอะไร
เออ
เขมรต้องยอมรับตามนั้น
ค่ะ เออ
แต่ถามว่า มันไม่ใช่ เขมรยังไงเขาก็ยึดแผนที่ของเขาซึ่ง
อืม หนึ่งต่อสองแสนทาบลงมา
ใช่ แล้วมันกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญเขาด้วย เพราะฉะนั้นต้องให้เขมรเนี่ยไปแก้รัฐธรรมนูญด้วย
อื
แล้วก็เปลี่ยนยกเลิกฉีกทิ้งไปเลยแล้วก็โอเคมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องนึง
ม อืม อืมใช่นะ
เนี่ยแหละอืม
ก็ถึงสงสัยว่าเออแล้วทำไมรัฐบาลเช่นเนี่ยอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกอนุทินเนี่ยเข้ามาวันแรกๆเลยยังไม่ได้ประกาศนโยบายต่อรัฐสภาเลยมาพูดไว้บอกว่าจะไม่ยอมเสียแผ่นดิน
อืม อืม แม้แต่ตารางเซนติเมตร
ไทยแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว
เดียว
และชาวบ้านหนองจานชาวบ้านหนองยาแก้วเขาจำได้นะ
ใช่ อ่า
เอ่อเขาก็เอ้ยนายกเคยพูดไว้
อืม
อ่าอย่างเงี้ยแต่ว่าถึงสงสัยว่าเอ๊ะเราเหตุอันใดทำไมนายกถึงยังเดินหน้าไปแนวแนวทางนี้คือนายกรู้หรือเปล่าหรือว่าอันนี้ก็แอบสงสัยเพราะว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของการทำทำประชามติด้วยอ่ะพี่เล็กที่เมื่อวานนี้นายกไปคุยกับกกต
อืม อ่า อืม
บอกว่าอ่าโอเคเลือกตั้งรอบหน้าประชาชนจะได้บัตรสี่ใบ
อืม
อ่าเป็นเรื่องของอ่าสสสสสองสองประเภทใช่ไหมสองใบ
อ่า
อีกใบหนึ่งเป็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอีกใบหนึ่งเป็นเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทั้งหมดเนี่ยจะใช้งบประมาณหมื่นล้านบาทเนี่ย
อ๋อ
เออ เรื่อง เอ็ม โอ ยู จะเป็นหนึ่งใบในในในการเลือกในการลงประชาทำประชามติแต่นั่นก็คือถามอยากจะรู้ว่าท่านนายกเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่อง
ประชามติ
เอ็ม โอ ยู หรือเปล่าคือไม่ใช่ว่าท้าทายท่านนะไม่ใช่แต่ว่าหมายความว่ามันไม่ได้เรื่อง
อ่า อ่า
simple แบบทำความเข้าใจได้ง่ายๆทั่วๆไป
อ่า
เอ่อมันต้องเกิดการอธิบายกันในลงรายละเอียด
อืม อืม
แล้วแถมในเรื่องเดียวกันจะยังยังแถมยังอาจจะมีมองมุมมองที่ต่างกันอีกซะด้วยซ้ำ
อืม
เออก็เลยมีข้อท้วงติงว่าเอ๊ะทำประชามติกับเรื่องที่มีความเทคนิคขนาดนั้นกับเรื่องสำคัญ
อืม
เกี่ยวกับอำนาจอ่าเขตแดนอย่างเงี้ย
อ่า
ทำทำอย่างเงี้ยถูกต้องไหมควรไหมแต่ว่านายกก็ยืนยันเมื่อวานนี้บอกว่าประกาศไว้แล้วใน
อืม
การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งท่านก็จะพูดเรื่องนั้นไว้ว่าประกาศไว้แล้วในการแถลงนโยบายรัฐสภาแต่ท่านก็ไปประกาศไว้เหมือนกันนะกับเรื่องของไม่ยอมเสียตารางเซนติเมตรเดียว
อืม ใช่
เออแบบนี้นะคะคือมันก็เป็นอะไรที่บางทีตกลงแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชาตกลงแล้วยังไงกันแน่
อืม
อ่าแล้วก็ในด้านหนึ่งก็คือว่ามันสอดคล้องกับในพื้นที่ไหมการปฏิบัติหน้าที่ของทหารซึ่งดูแล้วตอนเนี้ย
อืม
คือก็ยังคงตึงตึงกำลังใช่ไหมพี่เล็กอืม
ใช่ แล้วแล้วถ้าดูจากรายงาน รายงานจากในพื้นที่นะ ฝั่งทหารเขมรเนี่ยก็ยังมีความเคลื่อนไหวเหมือน เหมือนอย่างกับจะรบอ่ะ
เออ
คือ คือไม่ใช่แบบอยู่นิ่ง ไม่ใช่แบบอะไร คือทั้งการออกลาดตระเวน ทั้งการเข้ามาล้ำพื้นที่เพิ่ม ทั้งอะไรอย่างเงี้ย คือ
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันอาจจะไปสอดคล้องกับที่ว่าฮุนเซนน่ะ ฮุนเซนเขาก็ไม่ได้อยากที่จะให้ลงนามนี้ คือเหมือนเขาก็อยากแบบคิดแบบคนโบราณเก่าๆอ่ะ เขาก็อยากเอาเรื่องดินแดน อยาก อยาก อยากจัด อยากจัดให้จบเหมือนกันน่ะ
อ
คือในแง่นั้นน่ะ
ื ม
แต่ด้วยความเหตุผลหลายอย่าง อย่างฮุนมาเน็ตลูกชายเนี่ย เขาก็ต้องในฐานะนายกรัฐมนตรี
อ่า
ซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
เขาก็คงเจอแรงกดดันพอสมควร
อืม
อ่า เขาก็เลย แล้วที่สำคัญคือเขาก็ใช้คำว่าอะไรนะ เห็นเขาโพสต์บอกว่าเขาอยากเอาประเทศออกจากสงคราม การสู้รบ
อืม
อ่า คือเหมือนกับบอกประชาชนช่วงที่เขาโดนด่าไง เพราะว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาโดนด่าว่ายอมยอมจะเสียบ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วให้ไทยเออ
อืมเพื่อแลกกับสันติภาพ
เพื่อแลกกับการลงนามสันติภาพ นั่นแสดงว่าคนเขมรเนี่ยเขาไปมองว่าฝั่งเขมรอยากอยากยุติศึก
อ
อืม แต่ไทยอ่ะไม่ได้อยากยุติศึก
ืม อืม
เออ นั่นแหละ แต่ว่าคุณสำหรับฮุนเซนแล้วอ่ะเขาเขาไม่อยากเสียฟอร์ม เขาไม่ได้อยากยอมแพ้ เขาอยากสู้ แต่ลูกเขาแต่ลูกเขาจะสู้
สู้
เอ้ยผู้ลูกเขาอ่ะไม่สู้
ไม่สู้ ลูกเขาอยากจะไปเซ็นสันติภาพ
เออ ใช่ใช่นะเขาเขาเหมือนพี่ว่าเขาน่าจะนัดเล่นเล่นบทที่ต่างกันเพื่อให้ดูว่าไม่เสียหน้า เออแต่ว่าแต่มันสอดคล้องกับความเคลื่อนไหวของทหารในพื้นที่นะ จากที่ทหารเขาเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
มันก็ยังแบบขยับยังคงอะไรเหมือนเหมือนพร้อมจะรบ
เหมือนพร้อมจะรบ
อ่านั่นแหละ มันก็เลยแบบเลยทำให้ฝั่งเราเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจว่าเมื่อลงนามกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า เพราะพี่เชื่อว่ายังไงก็ตามเนี่ย พอถ้ามันเกิดอะไรที่มันมันแบบอ่าปัญหาเรื่องดินแดนเนี่ย โอกาสเดี๋ยวมันก็ปะทะกันอีกอ่ะ
อ๋อ พี่เล็กก็ดูข้อตกลงสันติภาพ
อืม
ยุติสงคราม อ่า อิสราเอลฮามาสสิอิสราเอลที่ที่กาซาสิ
เออก็ใช่ ใช่ ก็เนี่ย ก็ทรัมป์ก็พยายามจะสร้าง record ให้ตัวเองใช่ไหมสงบศึกตรงนั้นสงบศึกตรงนี้
เออ แล้วหยุดจริงไหมอ่ะมันไม่หยุดจริง
ใช่ มันแค่แบบมันเป็นเหมือนพิธีกรรมอ่ะใช่ไหมแต่ในทางปฏิบัติก็เหมือนเหมือนอย่างเนี้ย
อืม
ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรว่า เอ๊ะทำไมเราให้สหรัฐต้องให้สหรัฐบีบ
ค่ะ อืม
เออ แต่แต่พอดีว่าสหรัฐเขาก็มีความเขาเรียกอะไรเขาก็มีกลยุทธ์เขาอ่ะเขาบีบเรื่องนี้ แต่เขาก็เหมือนกับว่า อ่ามาร่วมมือเรื่องของสแกมเมอร์อ่าคือเหมือนเขารู้ว่าประเทศไทยอ่ะอยากที่จะจัดการเขมรในเรื่องของสแกมเมอร์อยู่แล้วก็เหมือนอ่ะฉันก็เปิดเรื่องนี้ให้แล้วนะ ฉันทำให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนแลกกันเออแล้วช่วงช่วงที่มีการเจรจาสี่ฝ่ายอะที่รัฐมนตรีต่างประเทศเราไปเจรจาช่วงนั้นเนี่ยกองทัพเนี่ยก็ได้รับการกระซิบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อย่าให้มีการปะทะ อย่าพึ่งก็อย่างบ้านหนองจานตอนแรกอ่ะกองกำลังบุรพาทัพภาคหนึ่งอ่ะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าเขาก็อยากที่จะดำเนินการเลย ช่วงนั้นจำได้ไหมพี่วีระสมความคิดอ่ะยื่นคำขาดว่าภายใน
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเอ็ด ตุลา
ใช่
ซึ่งทางกองทัพเนี่ยเขาก็คิดว่าตอนแรกเนี่ย พอตอนแรกดีเดย์เรา สิบ ตุลาใช่ไหม
อาค่ะ
ก็กะว่าภายในหนึ่งสัปดาห์จะคิดว่าดีเดย์แล้วก็คือจะเลยเข้าไปในพื้นที่ที่มีปัญหาเลยแต่ปรากฏว่าก็ได้รับการเตือนว่าอย่าเพิ่งทำอะไรให้เกิดเงื่อนไขของการที่จะนำไปสู่การปะทะ
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้กองกำลังบูรพาเนี่ยยังใช้วิธีเก็บกู้ทุ่นระเบิดไป
อ๋อเคลียร์เออ
ไอ้ที่รื้อบ้าน ไอ้ที่เราเห็นนะก็คือตรงนั้นนะไม่มีคนอยู่แล้วเขาเขาถอยออกไปแล้วแต่ไอ้ตรงที่เขายังอยู่แล้วไม่ยอมถอยเนี่ยแหละนี่คือปัญหา
<coughs> อืม ค่ะ
อ่าเนี่ยแหละเป็นพื้นที่อยู่เท่าไหร่ถ้าที่บ้านหนองยาแก้วก็ยี่สิบห้าไร่
อืม
ถ้าเป็นที่บ้านหนองจานก็น่าจะสี่สิบห้าสิบไร่อยู่อ่ะ
โอ้ โห
เออนั่นแหละ
เออ มันเกินตารางเซนติเมตรเดียวไปเยอะเลย <chuckles>
ใช่โอ้โหไม่รู้กี่เท่าของตารางเซนเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยแหละแล้วแล้วเดี๋ยวคอยดูมันจะเป็นเรื่องที่อ่อนไหวว่าถ้า
ค่ะ
เดี๋ยวพอมาปักปันใหม่ทำหมุดชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออันเนี้ยพี่ว่าต้องต้องอาศัยพี่น้องประชาชนเลยนะเพราะว่าอย่างเราเป็นนักข่าวเราอยู่ส่วนกลางเราอาจจะลงพื้นที่อะไรบ้างแต่เราอ่ะจะไม่ได้รู้ภูมิประเทศ
ค่ะ ค่ะ
อย่างชาวบ้านในพื้นที่อ่ะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันอันเนี้ยมันเขตไทยเดิมใช่ไหมคืออันเนี้ยต้องต้องฝากพวกน้องๆนักข่าวที่เขาอยู่ในพื้นที่อ่ะว่าให้ชาวบ้านที่เขารู้อ่ะเป็นคนมาบอกแต่ว่าต้องรอดูนะว่าเดี๋ยวช่วงปักปันไอ้ช่วงที่เขาปักหมุดชั่วคราวเนี่ยเป็นยังไง
อืมค่ะ อืม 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 อืม
แล้วจะเห็นได้ว่าการแถลงข่าวของบิ๊กเล็กเอ่อหลังการประชุม จี บี ซี อ่ะเรื่องของการสร้างรั้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้องสร้างในเขตไทย
อืม
คือคือเข้าใจแหละคือเราสร้างในเขตไทยอยู่แล้วเช่นอ่ะสมมติสมมติเส้นเขตแดนอยู่ตรงนี้เราไม่ได้สร้างเหยียบบนเส้นเขตแดนแต่เราเข้ามาซึ่งมันก็คงจะมีคนด่าว่าอ้าวและไอ้ตรงที่ไอ้ตรงรั้วกับตรงเส้นเขตแดนอ่ะตรงนั้นเราจะปล่อยฟรีเหรอ
ทับเส้นเขตอืม อืม
เออมันก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่เขมรบอกว่าถ้าคุณจะสร้างได้คุณต้องสร้างในเขตไทยแต่ถ้าอ่ะมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนสมมติพื้นที่ทับซ้อนอ่ะหนึ่งกิโลคุณเว้นตรงนี้ไว้เลยหนึ่งกิโลอ่ะ
อืม
อ่ะก็แสดงว่าตรงนั้นอ่ะเอามันก็แผนที่ประเทศไทยนะ
อืม
แต่เราไปคิดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเออ
พื้นที่ทับซ้อน อืม
โอ้
ซึ่งอันนี้ก็แอบสงสัยนะคะพี่เล็กว่า
อืม
ก็ตรงจุดที่มีปัญหาคือเป็นจุดที่ต่างฝ่ายต่างอ้างใช่ไหม
อืม
เอ่อ แต่รั้วที่เราจะสร้างเนี่ยไปสร้างตรงที่มันไม่มีปัญหา
ใช่ก็คือไปสร้างเหมือนเริ่มต้นไปก่อนไงก็ค่อยๆกระทึบกระดึบกระดึบมา
<chuckles> ตกลง อืม
คือคือพี่ว่าเขาก็สร้างในเชิงเชิงสัญลักษณ์ว่าอ่ะตรงเนี้ยมันชัดเจนไปแล้วก็สร้างเลยและไอ้ตรงอื่นเนี่ยก็รออ่ะรอเดี๋ยวรอการเจรจารอการปักปันซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่
อืม อืม
เออคือความจริงอ่ะสร้างสร้างไปเลยมันอยากมันอยากจะทุบทำลายก็มา
<coughs> อืม
เออเนอะคือเราต้องหลายเรื่องเราควรต้องเด็ดขาดเหมือนเวียดนามบ้างนะ
ใช่ เชิงคืบเชิงรุกไปเลย
เออ
อืม
คือเราก็ได้บทเรียนมาเยอะแล้วนะว่าที่ผ่านมาเราก็ปล่อยมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามก็ได้แต่ประท้วงทำอะไรไม่ได้เนี่ย
อืม ค่ะ
เออ